ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ค่ะ วันนี้เรามีไก่งวงมาสามตัว ดูวิธีการแพ็คถุงเขาสิคะ นี่หัวโผล่มาตัวอยู่ในถุง โอ้โห ไอเดียดีมากในการแพ็คไก่งวงนะคะเนี่ย มาแล้วสามตัว กำลังน่ารักเชียว เป็นตัวเมียสามตัวเลยนะคะ เราเอามาให้เข้าคู่กับตัวผู้สองตัวที่มีอยู่แล้ว เดี๋ยวรอดูอีกสักเดือนสองเดือนนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น ในสวนเกษตรตั๊กแตนย่านยาวออก วิมันเริ่มคุ้นกล้องแล้วค่ะ ตะกี้มันยังตกใจนิดๆ ใช่ไหมจ๊ะ แอบฟังเราด้วย น่ารักเชียว ยินดีต้อนรับนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สวนเกษตรตั๊กแตนย่านยาวออกด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปนี้จนจบ สวัสดีค่ะ